สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับ คลิปปิดท้ายของเย็นวันนี้นะครับจากร้านเรานะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นลาย TE37 นะครับเป็นล้อขอบ15นะครับตัวนี้ นะครับ1ใน3นะครับที่ยอดนิยมนะครับครั้งหนึ่งเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วแล้วกันนะครับ3พี่น้องนะครับของ Volk Racing นะครับ TE ตัวนี้ CE แล้วก็ RE นะครับตัวนี้เป็น TE 37นะต้นตำรับคือ Volk Racing นะครับของ Lay Engineer นะครับเป็นผู้ผลิตนะครับล้อตัวนี้นะครับถ้าเป็นล้อแท้มันจะผลิตด้วยการฟอสล้อแม็ก นะครับที่ขอบล้อนี่เห็นไหมครับมีเขียนไว้ถ้าเป็นล้อแท้มันจะฟอสคืออะไรก็คือการผลิตล้อที่น้ำหนักเบาที่สุดนะครับไล่อากาศออกจากมวลโลหะ นะครับทำให้มันแข็งแรงเหมือนเดิมแต่มันเบาขึ้นนะครับอากาศมีน้ำหนักนะถ้าอยู่ในภาชนะ นะครับล้อตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ15นะครับกว้าง7นะครับออฟเซ็ตตัวนี้มองไม่ชัดนะครับแต่ผมบอกได้เลยประมาณ35นะครับตัวนี้เป็นล้อเทียบนะไม่ใช่ล้อแท้ นะครับน้ำหนักถือว่าก็หนักอยู่นะแข็งแรงนะครับถือว่าใช้ได้นะครับผมเคยยกล้อที่มันเป็นล้อเทียบนี่แหละแต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้มาตรฐาน นะครับยกนี่แบบแทบจะเบาเลยเหมือนล้อฟอสเลยแต่ที่ไหนได้มันผลิตแบบธรรมดาแต่มันบางมันเลยเบาอันนั้นไม่แข็งแรงนะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้ผมมาส่งต่อให้นะครับล้อเปล่าในราคาหลักพันนะครับใส่ได้กับรถ4รูทั่วไปลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ